เป็นอิหยังมาคะ
มีที่ตรวจครรภ์บ่จ้า พอดี บ่มีเวลาเข้าไปซื้อในเมือง
อ่ะ มีค่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้เด้อค่ะ
วานมึงสิไปไส ที่ตรวจครรภ์อยู่นี่
อ๋อ นี่จ้ะที่ตรวจครรภ์ ตรวจตอนเยี่ยวแรก ของมื้อเด้อ มันจั่งสิเห็นผล คันมีหยังสงสัยก็มาให้หมอดูแลได้เด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ